สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีต้นไม้มา แบ่งปันนะคะ เพื่อนๆในราคาเบาๆนะคะ โปรโมชั่นต้นละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันนะ ถ้าใครชอบต้นไหนนะคะ ก็เรียงตาม number กันเลยนะคะ วันนี้เราจะมีให้ทั้งหมด 10 ต้นด้วยกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ต้นที่1นะคะก็คือ Black Magic Guy นะคะ ความสูงก็ประมาณ 1 ฟุตนิดๆนะคะ รากเดินดีแล้วค่ะ แล้วก็หัวหน่อเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้ป้อมชำจน แข็งแรงมากๆแล้วนะคะ ชำประมาณสัก 2 เดือนแล้วค่ะ แล้วก็ตัวหัวเขาใหญ่มากๆเลย ใครอยากได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ Black Magic Guy รหัส 01 ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็น Black Magic Guy เช่นกันค่ะ รหัส 02 นะคะ ต้นนี้ก็มีหน่อเล็กๆด้านล่างแล้วนะคะ ทุกรายการรายการละ 100 นะคะ เพื่อนๆ สนใจกระถางไหนนะคะ ก็ทักแชทมาตาม number นะ ตัวนี้ 02 ค่ะ Black Magic Guy ตัวนี้ 03 นะคะโคโลคาเซียแนนซี่ค่ะแนนซี่จะมี 03 กับ 04 นะคะ ต้นที่ 3 กับต้นที่ 4 นะคะบอนสีตัวบอนโคโลแนนซี่นะคะ เวลาที่ตอนเด็กๆเนี่ยค่ะใบเขาก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ก่อนนะ เวลาโตเต็มวัยนะคะ ใบเขาก็จะมีตัว ตรงสะดือนะคะ เป็นสีเหลืองสีขาวนั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็น รหัส 05 นะคะ ก็จะเป็นบอนสีค่ะบอนสีทับทิมนะคะ ทับทิมเม็ดแดงนะคะ ต้นนี้นี่คือแบบ กระถาง 5 นิ้วครึ่งนะคะ รากเดินดีค่ะก็แน่นๆเลย ทุกรายการนะคะ รายการละ 100 หมดเลยค่ะ ตัว นี้ก็คือ 05 นะคะ number ต่อไป 06 ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลมอนลามค่ะเลมอนลามนะคะ นี่นะคะ ต้นเล็กๆ แต่ว่าหน่อไม่เล็กนะคะ ที่ต้นมันเล็กเพราะว่าป้อมบังคับให้เขาอยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ ถ้าเอาไปเปลี่ยนไซส์เนี่ยแป๊บเดียวค่ะ ไม่เกินเดือนค่ะ ต้นใหญ่กว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าหัวเขาใหญ่นะคะ อันนี้รหัส 06 นะคะ อันนี้ 06 นะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ 07 จ้ะ 07 นะคะ ก็จะเป็นเลมอนลามเช่นกันค่ะ นี่ หัวใหญ่แล้วนะคะ เขาไม่โตไปกว่านี้หรอกเพราะว่าป้อมให้อยู่ในกระถางเล็ก ถ้าเพื่อนๆรับไปนะคะ เปลี่ยนกระถางเลยเปลี่ยนไซส์เลยเดี๋ยวมันใหญ่แน่นอนนะคะ อันนี้ 08 นะคะ รหัส 08 นะคะเลมอนลาม 08 นะคะ แล้วก็ Black Magic Glide เช่นกันค่ะ รหัส 09 นะคะ รหัส 09 ต้นนี้ก็ฟุตหนึ่งแล้วค่ะ ความยาวนะคะ ความสูง ต่อไปก็ Coffee Cup ค่ะ Coffee Cup สูง 2 ฟุตแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้รหัส 10 นะคะ หมายเลข 10 ก็คือ Coffee Cup นั่นเองนะคะ ทุกกระถางนะคะ รายการละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ค่าจัดส่งกระถางแรก 60 กระถางถัดไปกระถางละ 20 นะคะ สนใจกระถางไหนรายการไหน ทักป้อมมาได้นะคะ ทาง Facebook ทักแชทในเพจนะคะ ถ้าทาง YouTube ก็ทักไลน์เบอร์โทร 097-207-2014 ค่ะ